สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะพามาดูความหมายของเส้นเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับ ที่มีประโยชน์นะครับ เส้นที่มันบอกถึงแนวลักษณะของรายละเอียดบอกว่าชีวิตคุณเกิดมาแล้ว มันต้องไปเอาดีต่างถิ่นต่างแดนนะ จะมาหากินในถิ่นเกิดนี้มันไม่ได้มันต้องไปหากินถิ่นอื่นนะครับ เส้นนี้เลยนะครับ เส้นนี้ดูที่เส้นสีฟ้านะเส้นสีฟ้าที่มันออกจากเดินหลักฐานมาแล้วก็โค้งวิ่งเข้ามาหาตัวนี้ มาเชื่อมกันกับเส้นสีส้มอีกทีหนึ่งอันนี้เรียกว่า เป็นเส้นที่ชีวิตจะต้องออกนอกหลักฐานนะครับเส้นสีฟ้านะเส้นสีฟ้า มันระบุว่ามีเงื่อนไขของชีวิตของเส้นแบบนี้คือชีวิตเกิดมาแล้วเนี่ยนะ จะไม่ได้อยู่ในถิ่นเกิดตัวเอง หมายถึงชีวิตส่วนใหญ่นะครับชีวิตส่วนใหญ่เกิดมาแล้วเนี่ย จะต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างเมืองก็ได้ต่างประเทศก็ได้สุดแท้แต่ว่า เจ้าของมือ จะอยากไปอยู่ที่ไหนมันจะมีเงื่อนไขในชีวิตของแต่ละคนที่ต่างกันนะเพียงแต่ว่าไอ้เส้นสีฟ้ามันบอกเลยว่าชีวิตเกิดมาแล้วเนี่ย ต้องไปอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างภูมิภาคในการทำมากินนะมันมาโยงเห็นไหมมันมาโยงหาเส้นสีส้มซึ่งเป็นเส้นเกี่ยวกับการเดินทางวิ่งเต้นมันจะมีเส้นวิ่งเต้น แล้วก็มาโยงกับเข้าเส้นสีน้ำเงินนี่คือวาสนาการหาเงินนี่คือการสร้างฐานะแล้ว มันมาบวกกับเส้นเนี่ยเขียวน้ำเงินฟ้าส้มนะสามสี่เส้นรวมกันเนี่ย มันเลยบอกว่า ชีวิตจะต้อง ไปทำมากินต่างถิ่นต่างเมืองต่างจังหวัดได้ต่างประเทศก็ได้ถ้าอยากไปนะครับ ทีนี้วาสนามันสั้นเนี่ยนี่แหละคือข้อเสียมันเลยเป็นตัวบอกว่างานเงิน นะตัวนี้บอกว่างานเงินการใช้ชีวิตนี่มันจะคุกคักอยู่ ได้ไม่ต่อเนื่อง นะได้ไม่ต่อเนื่องและ ตำแหน่งที่มันวิ่งออกมาชนกันอยู่มันหมายถึงว่าคนหมู่มาก ในลักษณะของการทำมาหากินที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากที่หลากหลาย นะครับ และเป็นงานที่ต้องไม่ได้อยู่กับที่ด้วยมันต้องมีการออกเดินทางด้วยเช่นกันเพราะมันมีเส้นสีส้มมาแล้ววิ่งเข้ามาเชื่อมและวาสนาสั้นๆช่วงหนึ่ง มันจะต้องมีคำว่าเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะเช่นบางคนนะ ขายประกันเนี่ยมันก็ต้องมีการใช้รถการเดินทางนะไหมเนี่ยตัวนี้มันก็เกี่ยวกับใช้รถ เป็นนายหน้าเป็นนายหน้าวิ่งเต้นหาลูกค้า ติดต่อการงานออกไปที่นั่นที่นี่ไปดูที่ดูทางเป็นนายหน้าขายที่ขายทางพวกนี้ก็ได้นะครับ หรืออีกในหนึ่งเป็นอาชีพที่ต้องมันเกี่ยวกับการใช้รถการขายสินค้าที่ตลาดนัดเปิดท้ายขายของอะไรพวกนี้ได้นะ หรือขายลอตเตอรี่ได้ไม่ได้ครับเพราะมันต้องเดินไปขายที่นั่นที่นี่ด้วย และ ไม่ได้อยู่ถิ่นเกิดไง อยู่ภาคอีสาน มาทำมากินที่ไหนกรุงเทพขายลอตเตอรี่ไหมก็ขาย เนี่ยเงื่อนไขของเส้น มันบอกแนวทางว่าชีวิตคุณนะ ที่มีเส้นลักษณะแบบนี้ออกมาเนี่ย นะมันจะต้องมีคำว่าการเปลี่ยนแปลงการโยกย้าย ออกจากถิ่นเกิดถิ่นฐานของตัวเองในการทำมากินการทำงานนี่วาสนามือซ้ายมือขวามันก็เลยมาสั้นๆเหมือนกันเงินดีไหมดีอยู่ในตำแหน่งนี้เงินดีหาเงินได้ง่ายได้คล่องอยู่นะเพียงแต่ว่าไอ้เงินที่ได้มานะมันอาจจะได้แบบไม่ยืนยาวมันเป็นแค่ช่วงหนึ่งสั้นๆนะถ้าเป็นเส้นวาสนายาวๆมันจะได้เยอะได้ยาวได้จีรังยั่งยืนกว่าเพียงแต่ว่าตัวนี้มันเป็นสร้างเงื่อนไขขึ้นมาบวกกับเส้นสีฟ้านะถ้ามันสั้นมันยาวสิ่งที่จะได้มามันก็เลยจะต่างกันบ้างนะครับ มันจะได้มากได้น้อยต่างกันก็คือตัวเส้นนี่แหละมันจะเป็นแนวทางว่าคือวาสนานี่แหละ วาสนาแล้วก็ธุรกิจที่ทำเนี่ยมันสั้นไง คือสิ่งที่ทำในดีเป็นช่วงเป็นระยะสั้นๆไม่ได้ต่อเนื่องไม่ใช่งานประจำนะบอกเลยมันไม่ใช่งานประจำหมายถึงมีเงินเดือนจีนประจำนะไม่ใช่อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะขายได้เมื่อไหร่ คุณจะทำยอดได้เมื่อไหร่เท่าไหร่ นะครับ ถ้าเป็นอะไรที่มันเกี่ยวกับการใช้รถก็นี่แหละมันจะเหนื่อยมันจะเบื่อมันจะท้อบ้างนะบางคนนะ พอมามันเดินทางมาหยุดมาหย่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีเงื่อนไขตัวหนึ่งขึ้นมาสร้างเงื่อนไขเป็นเส้นยาวๆเลยทีนี้เส้นนี้นะสมมติว่ามันมีเส้นอีกตัวหนึ่งเป็นตัวสร้างเงื่อนไขขึ้นมานะเป็นตัวสร้างเงื่อนไขนะ ออกมาจากเส้นนี้เลยเส้นเดินทางเนี่ย อันนี้แน่นอนเลยชีวิตเนี่ยจะต้องมีการเกี่ยวข้องการเดินทางการใช้รถเปลี่ยนแปลงแน่นอน นะครับหรืออยากไปต่างประเทศเลยนะตัวนี้นะเนี่ยเงื่อนไขของมันมาว่าอยากไปทำงานต่างประเทศ ดีไหมถ้าไปงานไปทำไปต่างประเทศนี้โดยส่วนมากที่เห็นมานะถ้ามาประมาณนี้นะ มันก็เป็นงานแบบว่า ทำงานโรงงาน ร้านนวดเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหาร อย่างนี้นะเนี่ย
หัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
เพราะวาสนามันยังไม่ได้ดังใจ ใจเขาอยากได้อะไรที่มันดีๆแต่ตัวนี้วาสนาตัวนี้ไงมันมาอยู่ใต้ด้านลำบากมันก็เลยต้องใช้แรงก่อนนะแล้วมันก็จะมีเงื่อนไขเส้นต่อไปถ้าเส้นในฝั่งข้างบนนี้ขึ้นมาดีๆไม่มีเส้นขวางเส้นอะไรเนี่ยอันนี้เรียกว่ามันจะดีได้ในภายหลัง นะมันจะดีได้ในภายหลังรวยในภายหลังได้ นะครับ รวยในภายหลังได้นะ เพียงแต่ว่าช่วงแรกช่วงหนึ่งของชีวิตก่อนถึง35 37เนี่ย มันจะต้องเหนื่อยก่อนลำบากไปก่อนนะครับ ใครที่มีเส้นแบบนี้ได้ไปทำงานต่างประเทศก็มักจะได้ไปได้ดีที่ต่างถิ่น และมันก็มักจะมีเงื่อนไขสร้างขึ้นมาอีกว่า และทำไมจึงบอกว่าชีวิตเขาจะไปได้ดีในภายหลังหากมีเส้นตามเงื่อนไขที่ขีดให้ดูนี้นะครับสีน้ำเงิน เป็นวาสนาที่เกิดบนเส้นสมองคือ ตัวนี้แหละไอ้ตัวที่มันเกิดบนเส้นสมองนี่แหละคือความคิดความอ่านมันจะเปลี่ยนไปเมื่อถึงวัยหนึ่ง วัยที่ว่านี้มันก็มักจะหลัง35นะครับในตำแหน่งจุดที่เส้นมันขึ้นนะ ความคิดมันจะเปลี่ยนเพียงแต่ว่า มันก็ต้องดูที่เส้นสมองและก็เส้นหัวใจด้วยนะ มันก็ต้องดูประกอบกับเส้นอื่นอีกนั่นแหละเพียงแต่ว่าวาสนาที่มันเกิดบนเส้นสมองเนี่ยมันคือเงื่อนไขว่าการเปลี่ยนแปลงของชีวิตด้วยสมองความคิดอ่านของตัวเองการเปลี่ยนแปลงถ้าสมองดีไง ก็คือจะมีความกล้าที่จะเปลี่ยนไงเพียงแต่ว่าถ้าเป็นเส้นตามนี้มือนี้อันนี้ไม่กล้าเปลี่ยนนะเส้นมือนี้สมองเนี่ยกับสมองกับชีวิตเนี่ยมันช้ามันคิดช้าเกินไปอันนี้จะไม่ค่อยกล้าเปลี่ยนนะ ไม่กล้าไปอะไรที่มันแบบท้าทายเยอะๆมากๆไม่ชอบมือเส้นอย่างนี้ตัวอย่างมือนี้นะแต่ถ้าเงื่อนไขของเส้นสมองเส้นชีวิตที่มันต่างจากมือนี้ไปเนี่ย มันจะอยู่ห่างๆกันสักหน่อยหนึ่งอันนี้เราจะไปได้ดีในภายหลัง คือความคิดเนี่ยมันจะเปลี่ยนอยากได้คู่ที่ดีอยากมีอะไรที่มันที่ดีขึ้นเพราะวาสนาตัวนี้มันดีอยู่แล้วมันเป็นพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วว่าจะได้ดีอยู่แต่คุณจะต้องเปลี่ยน mindset ความคิดชีวิตของตัวเองใหม่เสียก่อน นะมันมีเงื่อนไขของมันอยู่นะครับเพราะการที่วาสนามันตัดหรือมันอยู่บนเส้นสมองมันจะคิดเรื่องฐานะการเงินการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอการพัฒนาชีวิตของตัวเองให้ดีอยู่เสมอเพียงแต่ว่ามันต้องการแค่อะไรบางสิ่งบางอย่างมาพลิกมาจุดประกายชีวิตก่อนแค่นั้นเองนะ นี่คือมือลักษณะของเส้นที่บอกว่าเปลี่ยนแล้วชีวิตจะไปได้ดีจะไปรวยจากถิ่นอื่นจะได้คู่ที่ดีจากถิ่นอื่นนะครับ
มหัศจรรย์แห่งลายมือตัวเลขค่ะ
ถ้าเงื่อนไขมันเกิดในมือนี้ตามตัวอย่างนี้อันนี้จะยังไม่ได้ถึงกับว่าดีมากนะครับแต่ถ้าเป็นไปตามเส้นที่ขีดยกตัวอย่างให้ดูนะมันจะไปได้ไกลกว่ามือนี้นั่นแหละนะครับนี่ก็คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่นำมาเสนอวันนี้นะครับ
Okay. Yeah.